ในที่สุดทีม Tales ก็ได้ปล่อย remaster ภาคที่ผมรอคอยมากที่สุดแล้วนะครับผม และนี่คือบรรยากาศของผมและเพื่อนๆในงานครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนอกจาก Tales แล้วเนี่ยมันก็จะมีงาน Gamescom ที่เขาก็เปิด Open Night ตอนเที่ยงคืนนะครับผม แต่ว่าตอนนั้นผมก็คงจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าTales of Remaster เนี่ยก็ปล่อยมาตอน3ทุ่มแล้ว ตอนนั้นผมคงจะหลับฝันดีอยู่ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ในเมื่อผมขอบคุณในโพสต์ไปแล้วเนี่ย ผมก็จะขอขอบคุณในวิดีโอด้วยเหมือนกันนะครับ ผมขอขอบคุณเหล่าผู้ติดตามทั้งหลายที่เข้ามากดติดตามในช่องของผมกันนะครับ ที่ได้ดูจากคลิป Master Rider แล้วก็ขอแนะนำตัวขอฝากตัวทุกคนเลยว่าช่องนี้เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม JRPG ที่เน้นไปส่วนใหญ่กับพวก Tales of แล้วก็เกมของ Bandai Namco นะครับผมอาจจะมีอะไรที่เป็นคอนเทนต์สนอง need ของตัวเองบ้างนะครับ เช่น Tales of Xillia เป็นต้น แล้วก็ประมาณนี้ครับผม ฝากตัวด้วยครับ แต่ก่อนจะไปดู reaction ของผมกันเนี่ย ผมก็นึกว่ามันจะเป็นนามะโฮโซยาวๆนะ ที่เขาจะมา live stream ที่เขาจะพูดถึงเกมเนี่ยประมาณ 3 นาที แต่เวลาพูดถึงเรื่อง merch ของตัวเองไปเนี่ยหรือสินค้าของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30 นาทีเผลอๆอาจจะเป็น 1 ชั่วโมง เดี๋ยว sample ให้ดู สวัสดีท่านผู้ชมและแฟนคลับ Tales of ทั้งหลายนะครับและตอนนี้เราก็เมื่อก่อนอื่นเราจะไปดูตัวเกมเนี่ยเราขอนำเสนอ merch ตัวนี้ก่อนนะครับว่าเรามีถุงมือของจูนมาเตสและดาบของมิล่าในลักษณะเป็นแหวนนะครับ สามารถไปซื้อกันได้ แล้วก็จะมีการจัดจำหน่ายในงาน Tales of Festival นะครับ มีคุณโยนากะซึบาสะ มีคุณมิโยกิซาวาชิโร่ในงานด้วยนะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับผมในปีหน้าแล้วก็ ตัวของเกมกันเลยดีกว่านะครับ 8 7 6 5 4 3 2 1 0 โอ้โห คุ้นเคยอย่างดี template นี้ <laughs> อุ้ยไอ template เนี่ยวิดีโอตัวนี้แบบเห็นกี่รอบก็ยังขนลุกอยู่นะ เฮ้ย มันแอบมีเปลี่ยนแปลงอยู่นะ อุ้ยขนลุกขนลุกขนลุก The next Tales of Remaster is
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
มาเป็นใบมาเป็นใบมาเป็นใบ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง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 
เฮ้ยภาคอะไรอะ
ยัง
Heart เหรอ
เฮ้ย
Heart เหรอ ทีแรกเนี่ยผมใจสั่นเลยนะ ที่คิดว่ามันจะไม่ใช่ Tales of Xillia ทีแรกที่แบบไอ้กรวงนี่คิดว่ามันเป็นภาค Heart เพราะว่าพวกดอกไม้ซากุระอะไรเงี้ยผมจะนึกถึงตัวของคัวคูฮาร์จาก Tales of Heart ตลอดเลย แต่ ความหวังของผมมันก็ประกายขึ้นมาอีกครั้งในตอนที่ท้องฟ้าที่ผมคุ้นเคย ได้ขึ้นภาพขึ้นมาครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยตอนนู้นเฮ้ย Xillia มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนที่ตัวอย่างรันไปเนี่ยผมแทบจะนึกทุกช่วงเวลาที่ผมจับจอย PS3 ของผม ไม่เล่นจูดก็มิล่ารำท่าใส่มอนแบบไม่ปราณี แล้วก็เก็บเลเวลอย่างเอาเป็นเอาตาย แถมภาคนี้เนี่ยมันก็สามารถเซตท่าโจมตีของเราได้ 16 ท่าเหมือน Berseria เลย แต่มันเล่นยากกว่ามากๆ เพราะมันมาในรูปแบบที่คล้ายๆกับ command เกมต่อสู้ แต่เดี๋ยวผมเก็บไว้รีวิวรอบหน้านะครับ สำหรับใครที่ได้ดูวิดีโอ Tales of Xillia ที่เป็นรีวิวตัวเก่าของผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็น่าจะ unlist ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะว่าผมว่าวิดีโอตัวนั้นเนี่ย ทำได้ไม่ค่อยดีพอ แต่ว่ากลับมาในครั้งนี้ผมว่าผมจะทำให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะไม่ได้โหดเท่า Berseria แต่ Nostalgia แน่นอน โอ้ย คืออยู่ในชินเนลโนโมโนกาตาริโอ้ เฮ้ยยังไม่นึกว่ามาจริง สองตัวเอกที่คุณเลือกได้หนึ่งคนกับหนึ่งเจ้าแห่งเซเร ก่อนเราจะไป geek กันต่อเนี่ยผมก็ขอ geek ก่อนนะครับว่าคำว่าเซเรเนี่ยมันแปลว่าภูตสวรรค์นะครับ แล้วผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่าคำแปลนี้เนี่ยถูกใช้ครั้งแรกเมื่อไหร่ แต่ผมคาดเดาว่าอาจจะถูกใช้ครั้งแรกในตอนที่มังงะ Tales of Xillia Mira Side ได้ถูกแปลในไทยครับผม เฮ้ยคุณเคยแบบ feeling แบบอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย โอ้ย60 เฟรมด้วยตอนน้อง60 เฟรม
เกมผมได้เสียตังค์แล้ว
60 เฟรม
ซื้อ ซื้อ ซื้อ
กูซื้อ เฮ้ย นี่
ซื้อครับ
ไงมีไอคอน
ปีหน้าผมห้ามตาย
แล้วก็ไม่ โอ้ DLC จบ remaster ใหม่ทั้งทีเราก็ได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เราได้สิ่งที่เพิ่มเติมเหมือนกับ Gradius F เลย ซึ่งน่าจะเป็นวิสัยทัศน์หลักของการนำ remaster มานะครับพอแม้จะเป็นสตูทำจาก Gradius F ที่เป็นโทเซ คราวนี้ก็เป็น Doki Doki Gloveworks ที่มีผลงานมาจาก Valkyria Anatomia และ Octopath Traveler ครับ ที่เพิ่มเติมมาก็คือ remaster จะมี Waypoint บอก quest มีปิด Encounter ใน dungeon และ DLC หาซื้อง่ายมาก คือต้องขอเล่าประสบการณ์ตรงกับตัวเกมนี้กันก่อนนะครับผม คือผมเล่นโซนญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็ข้อดีก็คือผมได้ภาษาญี่ปุ่นเกมนี้ ส่วนข้อเสียก็คือผมอดเล่น quest เสริมบางอันในเกมนี้ เพราะว่าบางทีมันก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง มันก็ตามลำดับภาษาของเราที่สามารถเข้าใจได้ ส่วนเรื่องของ Encounter เนี่ย ช่วง late game เนี่ยเราจะเก่งมาก ๆ เลยครับ เพราะว่า skill tree เนี่ยพอเรามีอัพไปดันจนเหมือนมันเกือบจะสุดแล้วเนี่ย คือมันแกร่งระดับที่ว่าเราไม่ต้องการ EXP จากพวกมอนขยะเลยครับ มันสามารถเคลียร์กันได้ชิวๆสบายๆ เผลอๆไปห้องบอสได้เลย เอางี้ครับ คือว่าผมมีเครื่อง PS3 จริงๆนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้วิธีซื้อ DLC ว่ะ คือ ต้องเข้าใจก่อนว่าผมอะซื้อแผ่นญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วพอผมจะซื้อ DLC แล้วคือผมอยู่โซนไทยไงแล้วเวลาผมกรอกผมก็กรอกที่อยู่ไทยไปสิแล้วราคาที่ผมได้มันเป็นราคาแบบ SEA ครับSoutheast Asia แล้ว มันซื้อของญี่ปุ่นไม่ได้หรือผมไม่รู้วิธีแหละใช่ใช่ผมไม่รู้วิธีนั่นแหละนั่นคือเรื่องจริงนะครับผมแล้วคือผมไม่รู้วิธีอะไรอย่างนี้เนี่ยผมไม่สามารถหา DLC มาแต่งองค์ทรงเครื่องให้ท่านมิลาของเราได้เว้ยคือผมทำได้แต่ใส่อาโฮเกะให้นางอ่ะและไม่รู้ด้วยว่าทุกวันนี้เนี่ยตัว store ของ PS ตอนนี้ของ PS3 ตอนนี้นะมันปิดไปหรือยังนะครับผมแล้วก็ ผมไม่มีวาสนาพอที่ผมจะไปหาซื้อของในนั้นแล้วก็ไปเติม background PS3 ของผมให้เป็นรูปเวลเวตได้แล้วอ่ะแหมน่าเสียดายจริงๆแต่ว่ายุคนี้เนี่ยถือว่า หาซื้อได้ง่ายกว่าเดิมแล้วนะครับ DLC อะไรเงี้ยซื้อง่ายมากเลยแล้วก็มาในยุคนี้มันก็มีข้อดีด้วยนะครับผมนั่นก็คือคนเล่นภาค PS3 จะรู้ดีครับว่ามันมีฟิลเตอร์โทนมืดครับผมแต่พอมาในยุคนี้ไม่มีแล้วฮะ
ก็ไม่เข้าใจพวกเขาเหมือนกันนะครับว่าเขาจะทำสีภาพให้มันมองยากๆเป็นโทนมืดทำไม เกมอื่นไม่เป็นนะ เป็นแค่กับเกมพี่เนี่ย พอมาปีนี้ก็ตัด ND filter ออกไป สงสัยจะโดน next gen filter ตามยุคสมัยนะฮะ
แต่เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่า next gen filter เนี่ยมันจะออกส้มๆแบบ Mexican Color Film เหรองั้นเดี๋ยวเราไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจากวิดีโอ reaction เนี่ยมันจะกลายเป็น roast video reaction แทนนะครับผมเอาละ มาถึง part ที่ผมคิดว่าผมน่าจะตัดสินใจเอามาลงวิดีโอยากสุดแล้วนะครับผมเพราะว่า ผมไม่คาดคิดเหมือนกัน ว่ามันจะมีสิ่งนี้ อยู่ในตัวอย่างนี้ครับยูรินากิชิเนโมโนะโอ
เฮ้ย art ใหม่ art ใหม่
ฮะ
นี่มันท้ายเดือน
art
เชี
ตุลาท้
ใหม่
ยเฮ้ย
ายเดือนตุลา
คุณอิโนมาตะกับ
art ใหม่
อันใหม่ เดือนตุลาคมปีนี้ท้ายเดือนตุลา ได้ stream ได้เล่นวันที่31
ไม่มีตังค์จ้า ตัง
เร็วจัดเลย
ข้าพเจ้าไม่มี
กูเก่งไว้แล้วหลังจากที่ผมได้เห็นรูปวาดนั้นไปเนี่ยมันทำผมตื้นตันมากๆเลย มันเป็นเวลากว่าเกือบจะ1ปีแล้วนะที่ผมไม่ได้เห็นภาพวาดของคุณอิโนมาตะเขา ครั้งล่าสุดที่ผมเห็นมิล่าเนี่ยคือตอนปี 2012 แล้วผมได้เห็นมันอีกครั้ง ในปี 2025 ซึ่งในเนี้ยมันทำให้ผมรู้ว่า Remaster Project เนี่ยมันถูกวางแผนเอาไว้ มาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเสียแล้วมาตั้งแต่ก่อน2024 ก่อนครบรอบ 30 ปีอีกนะครับผมแล้วเขาได้วาดไว้เตรียมไว้อาจจะเผื่อไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของ นักวาดสองท่านนี้มากๆเลยไม่ว่าจะอาจารย์โคสุเกะที่งานวาดของแกเนี่ยอัปเดตร่างเยอะมากคือว่างานของแกเนี่ยอัปเดตมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วตั้งแต่สมัยที่ เคสโตเรียเนี่ยยังเปิดให้เล่นอยู่นะครับคือเขาออกแบบให้คานาตะฮิวเจอร์นั่นแหละครับลองเอาดีไซน์มาเทียบดูเนี่ยแทบจะเห็นถึงความต่างเลยครับอาจจะจำลายเส้นเดิมไม่ได้ด้วยซ้ำส่วนอาจารย์อิโนมาตะเนี่ยก็ยังคงริมฝีปากดวงตาและเส้นผมที่เหมือนถูกลมเป่าใส่อยู่ตลอดอยู่เหมือนเดิมครับผมยังดูอ่อนโยนเหมือนเดิมนะฮะและผมก็ไม่รู้ด้วยว่า รูปวาดรูปนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปวาดงานชิ้นสุดท้ายที่เขาได้เหลือทิ้งไว้ให้เราหรือเปล่า แต่ว่า จะเป็นรูปวาดก่อนจะเป็น sample art ที่ไม่ได้ใช้ หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่มันคงจะไม่ได้สำคัญแล้วนะฮะมันสำคัญที่ ผมได้เห็นรูปวาดนี้อีกครั้ง มันตื้นตันนะตอนเห็นรูปเมื่อกี้ไป เอาละก่อนที่มันจะกลายเป็นวิดีโอระบายความในใจนะครับผมก็ Tales of Xillia ก็จะวางจำหน่ายลงบนทุกแพลตฟอร์ม คอนโซลจะได้เล่นวันที่ 30 ตุลาคมปี 2025 ส่วน PC จะได้เล่นวันที่ 31 ครับ ส่วนชาวสวิตเนี่ยก็ต้องทำใจกันก่อนเลยนะครับว่าพวกคุณได้เล่นแบบ 30 เฟรมแน่ๆ ใช่ครับ คนนั้นก็รวมถึงผมด้วยแน่นอน แล้วผมก็จะเสียทั้ง PC แล้วก็ Switch แน่ๆล่ะ เอาละนี่ก็เป็นทั้งหมดของวิดีโอตัวนี้แล้ว ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับ remaster ตัวนี้บ้างตื่นเต้นกันหรือเปล่า หรือว่าใครที่ไม่เคยเล่น Xillia มาเลยเนี่ย อยากจะลองเล่นอยากมีความรู้สึกมวลอารมณ์อะไรต่างๆ ที่อยากจะบอกเล่าหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม เอาละสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Have a nice day.